สวัสดีครับ ช่างไหมชัยภูมิมาแล้วครับ คลิปนี้มาเบิ่ง MU5702 นะครับ ว่ารถคันนี้สิเปลี่ยนหยังแหน่นะครับ ผมเคยเฮ็ดคลิปลงไปเทื่อนึงแล้วครับ รถมีอาการหางกระตุกนะครับ มื้อนี้ก็เลยทำการเบิกชิ้นส่วนใหม่นะครับ มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แล้วก็สิเปลี่ยนซีลเพลาแขนยกนะครับ เปลี่ยนแบบใดเดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งพร้อมกันครับ
ภายใน 2 ปีนะ ยังกระตุกอยู่ ผมบอกเลยครับ
ออก ออก
เขียนให้ แต่ว่า
ออกเยอะ บางๆ บางๆ
ว่าครับ เดี๋ยวงานสีก่อน อู้ตาย หักซ้ำ เอาไปนะ สีตัวนี้ด้วย เป็นร่องปิ้นบ่ ไปกลางไกล
ถอดคอนโทรลยกหางครับ
อุ้ย
น็อตยึดสองตัว
เนี่ย น็อตแหลม
เอาไขควงแบนงัดออกมานะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย นี่คือคอนโทรลควบคุมยกหางวางหางนะครับ
เออ วางไหม
ตระกูล MU สิมักเป็นครับ
มันมีปัญหาเดี๋ยวได้เปลี่ยนครับที่ตัวนี้
เอาตรงๆ นะ รู้ว่าเนี่ย เก็บเราก็เลี้ยวไป เอาตรงๆ เลย กระตุกหน่อยๆ กระตุกแฮง
อ๋อ ลายสั้นขนาด
สั้นไหม ได้ถือครั้ง เอานี่มันคือรถรุ่นเก่าๆ คือรถพวกมัน นี่มีแต่แปลก
คอนอย่าง
มั่ว เขาเตรียมมา
เท่านี้ดิ
แมนเคาะไปเลยเคาะเคาะเคาะเออ โอเคพอ
เป็นไก่มันอยู่ ไว้ แน่นเลย
นิ่งเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องช่างไหมชัยภูมิพาไปทัวร์ครับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ